ชาดกคือเรื่องราวหรือชีวประวัติในอดีตชาติของพระพุทธเจ้า สมัยที่พระองค์เป็นพระโพธิสัตว์บำเพ็ญบารมีอยู่ ว่าทรงเคยเกิดเป็นมนุษย์บ้างเป็นสัตว์บ้าง พระองค์ทรงนำมาเล่าและสอนพระสงฆ์ในโอกาสต่างๆ ชาดกเป็นเรื่องเล่าคล้ายนิทาน บางครั้งจึงเรียกว่านิทานชาดก เป็นการสอนอย่างเล่านิทาน เหมาะกับผู้ฟังทุกระดับ ชาดกว่าด้วยการพูดดีเป็นศรีแก่ตัว อรรถกถา ตักการิยชาดก ตอนที่หนึ่ง ครั้งพุทธกาลเมื่อพระพุทธเจ้าประทับอยู่ณพระเชตวันมหาวิหาร มีเรื่องราวของพระภิกษุชื่อโกกาลิกะที่พระองค์ได้นำมาตรัสพระธรรมเทศนา ดังนี้ ช่วงเข้าพรรษาของปีหนึ่ง พระมหาโมคคัลลานะและพระสารีบุตรดำริว่าจะปลีกตนไปหาที่จำพรรษาปฏิบัติสมณธรรมเงียบๆ และท่านทั้งสองก็เลือกที่จะไปจำพรรษาที่วัดแห่งหนึ่งในรัฐโกกาลิกะ ที่มีพระภิกษุชื่อโกกาลิกะจำพรรษาอยู่ก่อนแล้ว พระอัครสาวกทั้งสองขอไม่ให้พระโกกาลิกะบอกกับใครว่าท่านมาจำพรรษาอยู่ที่นี่ เพราะท่านต้องการความสงบความเป็นส่วนตัวไม่ต้องการพบเจอกับใครตลอดสามเดือน พระโกกาลิกะถามถึงข้อแลกเปลี่ยนว่าในเมื่อพระอัครสาวกทั้งสองได้อยู่อย่างสงบแล้วตนจะได้อะไร พระอัครสาวกทั้งสองจึงกล่าวว่าจะแสดงธรรมกถาแก่พระโกกาลิกะเป็นการตอบแทน ซึ่งพระโกกาลิกะก็ยินดีเป็นอย่างยิ่ง ได้จัดเตรียมเสนาสนะถวายพระอัครสาวกทั้งสอง เมื่อครบกำหนดออกพรรษา พระอัครสาวกทั้งสองปวารณาแล้วก็บอกลาพระโกกาลิกะเพื่อกลับไปถวายบังคมพระพุทธเจ้าที่พระวิหารเชตวัน พระโกกาลิกะจึงพาพระอัครสาวกทั้งสองไปบิณฑบาตในหมู่บ้านใกล้ๆก่อนที่จะเดินทางกลับ ซึ่งชาวบ้านก็นิมนต์พระเถระเข้าไปรับภัตตาหารในเรือนของตน เมื่อเสร็จภัตกิจแล้ว พระอัครสาวกทั้งสองก็เดินทางมุ่งสู่เมืองสาวัตถี ส่วนพระโกกาลิกะนั้นบอกกับคนทั้งหลายว่า อุบาสกทั้งหลาย พวกเจ้าเหมือนเดรัจฉาน ช่างไม่รู้อะไรซะเลยว่านั่นคือพระอัครสาวกทั้งสอง และท่านอยู่จำพรรษาในวิหารใกล้ๆพวกเจ้าตลอดสามเดือน บัดนี้ท่านเดินทางกลับไปซะแล้ว ชาวบ้านได้ยินดังนั้นก็เสียดายโอกาสเป็นอันมาก ที่พระอรหันต์ระดับอัครสาวกของพระผู้มีพระภาคเจ้ามาจำพรรษาถึงที่นี่ แต่พวกตนไม่ได้ไปกราบไหว้ จึงปรึกษากันว่า ถ้างั้นพวกเราก็เตรียมปัจจัยทั้งหลายตามไปถวายท่านกันเถิด พวกเราคงเดินทางตามท่านทัน แล้วแต่ละคนก็แยกย้ายกันไปเตรียมของ ซึ่งก็มีทั้งสบงจีวร ทั้งของที่จะไปปรุงเป็นยาเช่นเนยใสน้ำมันเป็นต้น แล้วก็รีบเดินทางตามพระอัครสาวกทั้งสองไป ซึ่งพระโกกาลิกะนั้นก็ได้ร่วมเดินทางไปกับชาวบ้านด้วย เพราะหวังในสิ่งของมากมายที่ชาวบ้านเอาไปถวายพระอัครสาวก พระโกกาลิกะนั้นรู้อยู่แล้วว่าพระอัครสาวกท่านเป็นผู้มักน้อย คิดในใจว่าท่านคงไม่รับสิ่งของที่ชาวบ้านนำไปถวายหรอก เดี๋ยวท่านก็มอบให้ตน เมื่อชาวบ้านตามไปจนทันและได้ถวายสิ่งของแก่พระอัครสาวกแล้ว พวกชาวบ้านก็พากันกล่าวว่า ข้าแต่พระคุณเจ้าผู้เจริญ โปรดอภัยแก่พวกกระผมด้วยเถิดที่ไม่ทราบว่าท่านมาจำพรรษาอยู่ที่นี่ พระอัครสาวกให้ศีลให้พรแก่ชาวบ้าน ของที่ชาวบ้านนำมาถวายนั้น ท่านก็ยกคืนให้แก่ชาวบ้านไปจนหมด ไม่ได้รับอะไรไว้เลย แล้วท่านก็จงใจไม่มอบให้กับพระโกกาลิกะด้วย เนื่องจากต้องการขัดเกลานิสัยของพระโกกาลิกะที่เป็นผู้มักได้ ก่อนที่พระอัครสาวกจะออกเดินทางอีกครั้ง ชาวบ้านก็พากันอ้อนวอนว่า ข้าแต่พระคุณเจ้าผู้เจริญ เมื่อพระคุณเจ้าไม่รับคราวนี้ ก็นิมนต์มาที่นี่อีกเพื่ออนุเคราะห์พวกเรา พระอัครสาวกรับคำแล้วเดินทางต่อ ชาวบ้านก็พากันแยกย้ายกลับบ้านของตน ส่วนพระโกกาลิกะก็กลับวัดด้วยความแค้นเคืองและผูกอาฆาตในพระอัครสาวกทั้งสอง ที่ไม่รับปัจจัยเหล่านั้นก็ไม่บอกให้ชาวบ้านนำมาถวายแก่ตน จากนั้นไม่นาน พระอัครสาวกทั้งสองก็พาภิกษุบริวารห้าร้อยรูป จาริกไปตามที่ต่างๆ กับภิกษุอื่นอีก หนึ่งพัน รูป จนไปถึงโกกาลิกะรัฐอีกครั้ง พวกชาวบ้านก็ดีใจเป็นอันมาก พากันต้อนรับ พาพระอัครสาวกและเหล่าพระภิกษุไปพักในวัดที่พระโกกาลิกะพักอยู่นั่นแหละ ชาวบ้านได้ถวายข้าวปลาอาหารอันปราณีตแก่พระภิกษุทั้งหมด แต่เมื่อถึงตอนถวายจีวร กลับถวายเฉพาะเหล่าพระภิกษุที่มาจากต่างถิ่นเท่านั้น ไม่ได้ถวายแก่พระโกกาลิกะ ซึ่งเป็นพระจำพรรษาอยู่ที่วัดนี้ พระอัครสาวกเห็นดังนั้นก็นิ่งเฉย ไม่ได้บอกให้ชาวบ้านถวายให้พระโกกาลิกะ พระโกกาลิกะจึงตัดพ้อพลางด่าว่าพระอัครสาวกต่อหน้าเหล่าพระภิกษุว่า สารีบุตรและโมคคัลลานะผู้มีความปรารถนาน้อย เมื่อก่อนชาวบ้านถวายทำเป็นไม่รับ พอตอนนี้ก็รับเสียจนล้นเหลือจนมองไม่เห็นใครเลย พระอัครสาวกคิดว่าตนทั้งสองเป็นเหตุให้พระโกกาลิกะมีจิตคิดอกุศล จึงพาเหล่าพระภิกษุทั้งหมดเดินทางออกจากวัดแห่งนี้ เมื่อชาวบ้านเห็นดังนั้นก็พากันมาอาราธนาขอให้อยู่ต่ออีกสักสองสามวัน พระภิกษุรูปหนึ่งในกลุ่มนั้นจึงบอกความจริงว่า พระอัครสาวกท่านจะอยู่ได้อย่างไร ในเมื่อพระโกกาลิกะภิกษุที่สนิทชิดชอบของชาวบ้านนี้ทนอยู่ร่วมกับพวกเราไม่ได้ ชาวบ้านได้ยินดังนั้นก็กลับไปที่วัด ขอให้พระโกกาลิกะไปขอขมาพระอัครสาวก และนิมนต์ท่านทั้งสองให้กลับมาที่วัดนี้เหมือนเดิม ถ้าท่านไม่กลับก็ขอให้พระโกกาลิกะจงไปอยู่ที่อื่น ซึ่งพระโกกาลิกะก็ไม่สามารถนิมนต์พระอัครสาวกให้กลับมาที่วัดนี้ได้ พวกชาวบ้านจึงไม่ให้พระโกกาลิกะอยู่ที่วัดนี้ต่อ พระโกกาลิกะจึงไปเข้าเฝ้าพระพุทธเจ้าที่พระวิหารเชตวัน และทูลฟ้องว่า ท่านพระสารีบุตร ท่านพระโมคคัลลานะมีความปรารถนามาก มักมาก อันเป็นที่น่ารังเกียจของผู้มีศีลธรรมอันดีเสียแล้ว ลำดับนั้นพระศาสดารับสั่งว่า โกกาลิกะเธออย่าได้กล่าวอย่างนี้เลย จงเลื่อมใสในสารีบุตรและโมคคัลลานะเถิด พระโกกาลิกะกราบทูลว่า ข้าแต่พระองค์ผู้เจริญ พระองค์มัวเชื่อพระอัครสาวกของพระองค์ ข้าพระองค์ได้เห็นประจักษ์แล้วว่า พวกนี้ล้วนเลวๆ มีลับลมคมในทุศีลกันทั้งนั้น แม้พระศาสดาจะตรัสห้ามถึงสามครั้ง พระโกกาลิกะก็ยังคงกราบทูลซ้ำๆเช่นนั้นถึงสามครั้งเช่นกัน แล้วก็ลุกออกจากอาสนะไปด้วยความโมโห แต่พอหันหลังให้พระพุทธเจ้าเท่านั้น ทั่วร่างกายของพระโกกาลิกะก็เกิดตุ่มประมาณเท่าเมล็ดผักกาด แล้วก็ค่อยๆโตขึ้น จนถึงขนาดเท่ากับมะตูมสุกแล้วก็แตกออก น้ำเลือดน้ำหนองไหลโซมกาย พระโกกาลิกะปวดแสบปวดร้อนไม่สามารถจะเดินทางต่อไปได้ จึงต้องนอนทรุดอยู่ณซุ้มประตูพระวิหารเชตวัน แล้วเรื่องที่พระโกกาลิกะด่าพระอัครสาวกก็ถูกโจษจันไปทั่ว แม้กระทั่งในพรหมโลก เมื่อตุทีพรหมที่เคยเป็นพระอุปัชฌาย์ของพระโกกาลิกะ สมัยที่ดำรงอายุขัยในมนุษย์โลกได้ยินข่าว ก็รีบมาแสดงตัวในอากาศให้พระโกกาลิกะมองเห็น แล้วเตือนว่าให้ไปขอขมาพระอัครสาวกเสียเถิด แต่พระโกกาลิกะเอ็ดตุทีพรหมว่า ผู้มีอายุ ท่านน่ะ พระผู้มีพระภาคเจ้าทรงพยากรณ์แล้วว่าเป็นพระอนาคามีไม่ใช่หรือ พระอนาคามีไม่กลับมาสู่โลกอันท่วมท้นไปด้วยกองกิเลสหรอก ท่านคงเป็นยักษ์ที่กองขยะเป็นแน่ ท้าวมหาพรหมเมื่อเห็นว่าพระโกกาลิกะมีมานะอันแรงกล้าไม่ยอมเชื่อฟัง ก็เตือนเป็นครั้งสุดท้ายว่าให้ระวังตนเองจะเป็นอย่างที่ปากพูด ก่อนกลับไปพรหมโลกชั้นสุทธาวาสของตน ส่วนพระโกกาลิกะที่ทนความเจ็บปวดไม่ไหว ก็ได้ขาดใจตายไปพร้อมกับความดื้อดึง แล้วก็ได้ไปบังเกิดในปทุมนรกทันที เมื่อท้าวสหัมบดีพรหมนำเรื่องนี้มากราบทูลแด่พระพุทธเจ้า พระองค์จึงนำมาตรัสเล่าแก่เหล่าภิกษุในโรงธรรมสภา พร้อมได้นำเอาอดีตนิทานมาตรัสเล่า ดังนี้ ในอดีตกาลครั้งพระเจ้าพรหมทัตเสวยราชสมบัติในกรุงพาราณสี พระองค์มีปุโรหิตคนหนึ่งมีลักษณะเป็นคนตาเหลือง มีเขี้ยวงอกออกมา นางพรามณีภรรยาของเขาเล่นชู้กับพราหมณ์คนหนึ่งซึ่งมีลักษณะเช่นเดียวกันกับปุโรหิตเหมือนกัน เมื่อปุโรหิตรู้เรื่องก็ห้ามภรรยาของตน แต่นางก็ทำทีเป็นเชื่อฟังไปงั้นแหละ สุดท้ายปุโรหิตก็จับได้อีกจนได้ จึงคิดว่าในเมื่อห้ามไม่ฟังก็ต้องหาอุบายฆ่าชายชู้คนนี้ซะ เมื่อมีโอกาส ปุโรหิตก็กราบทูลพระราชาว่าประตูพระนครทางด้านทิศใต้นั้นไม่เป็นมงคล ควรรื้อประตูเก่าออก แล้วหาไม้ที่เป็นมงคลมาสร้างใหม่ พร้อมทั้งหาฤกษ์ยามทำพิธีพลีกรรมเซ่นสรวงเหล่าภูตผู้รักษาพระนครด้วย พระราชาเห็นชอบให้ทำตามนั้น โดยให้ปุโรหิตเป็นผู้ดูแลในเรื่องนี้ทั้งหมด เมื่อรื้อประตูเก่าและกำหนดฤกษ์ยามสร้างประตูใหม่ได้แล้ว ก็ต้องเริ่มทำพิธีพลีกรรม ปุโรหิตกราบทูลว่าขอฆ่าพราหมณ์มีลักษณะในตาเหลือง มีเขี้ยวงอกออกมา เพื่อเอาเลือดและเนื้อของเขามาใส่อ่าง แล้วฝังลงไปใต้ดินบริเวณที่ตั้งประตูนั้น พระราชาก็อนุญาต ปุโรหิตดีใจมากที่ทุกอย่างเป็นไปตามแผน เมื่อกลับไปถึงเรือนของตน เขาก็เกิดหลุดปากพูดกับภรรยาว่าจะฆ่าชู้รักของนางในวันพรุ่งนี้ พระราชาทรงอนุญาตให้ฆ่าพราหมณ์มีเขี้ยวและตาเหลือง เพื่อทำพิธีพลีกรรมตั้งประตูพระนคร นางพรามณีได้ยินดังนั้น ก็รีบให้คนส่งข่าวไปบอกชู้รักของตน เมื่อพราหมณ์ชู้รักของนางได้ข่าว ก็รีบบอกกับพวกพราหมณ์ทุกคนที่มีลักษณะเหมือนกัน แล้วก็พากันหนีออกจากพระนครไปภายในคืนนั้นจนหมด ดังนั้นพอวันรุ่งขึ้น เมื่อเหล่าทหารออกไปตามจับพราหมณ์ที่มีลักษณะตาเหลืองมีเขี้ยวงอก ทั่วทั้งพระนครก็ไม่เจอสักคน เหลือแต่ปุโรหิตคนเดียวที่มีลักษณะแบบนั้น จึงพากันไปกราบทูลพระราชา แต่พระราชาตรัสตอบว่าไม่สามารถจะฆ่าปุโรหิตได้ เพราะไม่เช่นนั้นก็จะไม่มีใครทำพิธียกประตูเมือง พวกอำมาตย์จึงกราบทูลว่า มีศิษย์ของปุโรหิตคนหนึ่งชื่อตักการิยะ มีความเฉลียวฉลาดเชี่ยวชาญและเก่งไม่แพ้ปุโรหิตผู้เป็นอาจารย์ พระราชาจึงตัดสินใจให้จับปุโรหิตมาฆ่าทำพิธีพลีกรรม เพราะเกรงว่าจะไม่ทันฤกษ์ยามที่ถูกกำหนดไว้หมดแล้ว แล้วพระราชาก็ได้แต่งตั้งตักการิยะเป็นปุโรหิตคนใหม่ แล้วให้ทหารไปจับปุโรหิตคนเก่ามาเพื่อเข้าสู่พิธีพลีกรรม ตักการิยปุโรหิตคนใหม่ให้กั้นม่านล้อมรอบหลุมที่จะฝังอ่าง ในวงม่านนั้นมีปุโรหิตผู้เป็นอาจารย์ของตนถูกมัดมือไพล่หลัง นั่งคุดคู้มองหลุมเบื้องหน้าอย่างหมดอาลัยตายอยาก เขารำพึงออกมาว่า เรานั้นช่างโง่เขลาเหมือนกับกบในป่าที่ส่งเสียงร้องเรียกให้งูมากินตน เพราะปากของเราที่เผลอไปบอกนางเมียตัวร้าย จึงต้องมาประสบชะตากรรมเช่นนี้ ตักการิยปุโรหิตกล่าวกับปุโรหิตผู้เป็นอาจารย์ว่า ท่านไม่ควรติเตียนผู้อื่น ควรติเตียนตนเองเท่านั้น การไม่ระวังคำพูดของท่าน ทำความเดือดร้อนให้แก่ท่านไม่ใช่แต่ในบัดนี้เท่านั้น แม้ในกาลก่อนก็เช่นกัน จบตักการิยชาดกตอนที่หนึ่ง